เออห้องนี้น่าอยู่
เออเนี่ยหนูบอกแล้วสีฟ้า
เนี่ยอย่างเงี้ยน่าอยู่ ห้องฝั่งนี้ก็น่าอยู่นะ
ควรจะแพง
ก็น่าจะแพง
ตอนแรกหนูนึกว่าบ้านหลังนี้
จะพานางงามไปเดินชายหาดครับ <laughs>
หรืออาเดินตามหลัง
กำนันกำนันกำนันใครใครบอกกำนัน ไหนคนไหนพูด
ไอ้บ้า ไอ้บ้า พูดอะไร
เขาเก็บเต็นท์
โอ๊ยฝนตก หรือว่าออกมา ตอนแรกหนูก็ถามตั้งแต่บ่ายสามแล้ว
ไหนนินบอกตอนเย็นน้ำลงลงที่ไหนน้ำขึ้นเต็มเลย
ก็ตอนเย็นต้องเดินออกไปข้างนอก มันไม่มีที่แล้ว นี่คือเขาก็ลง
ไหนว่าไหนแป้งพ่อเองบอกว่าน้ำมันจะลงไง มันลงตรงไหนมันจะท่วมหัวเลยเนี่ย
ฝากหน่อย โอ้ยเจ๊ดูหน้ามาเจ๊ดิ
สวยไปหน่อยแม่ถ่ายรูปหน่อย
โอ้เจ๊มาห่วงหน้าทำไม
ตามมานี่ ตามมา อยากได้เดือด เอาภาพสวยๆ
เอามาเอามือถือมาจะถ่ายให้หมดทุกคนนั่นแหละไป
น้ำน้ำแรงมาก
เอามือถือไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
มือถือใครสวยที่สุด
มือเหลือหนู
มา มือถือแอป
ไม่ได้แอปกล้องกล้องคนนั้นรอด
สวยสวยด้วยแอป
กล้องใครคนนั้นรอด
ไปไปยืน
เอ้ย
มุมมันแคบอะมัน
ไม่มีมุดแล้วนะ
มันมุมมุมมุมกว้างได้ปะ
พอ
นี่นี่ตรงเนี้ย เมฆสวยเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้ย
ไปดิไปยืน ไปยืนทุกคนเนี่ยยืนสี่คนห้าคนไปยืน
ฝากสะพายหน่อยค่ะ
มาเข้าไป
โอ้ยโอ้ยรองเท้ารองเท้า เอารองเท้าขึ้นที่สูงอย่างเร็ว รอบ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 
เอาเร็วมา ก็ไม่กล้าใส่
อันหนึ่ง สองสาม เอาอีกรูปหนึ่ง อันหนึ่ง อันหนึ่งสองสาม ไอ้กล้องนี้มันมันมันทำมุมกว้างได้ปะ
ถ่ายไปเลย
อ่า เดี๋ยวกล้องอันนี้
ถ่ายไปเลยเดี๋ยวหนูแจ้งเนี้ย เออ ก็ตีหนูไปแล้ว อันเนี้ยเขาลงได้เลยตอนเนี้ย ลงเลยป่ะ เอออย่าทำกระเป๋าเปียกนะ
มันโดนคนเดี๋ยวหลบคนก่อน
โว้ย
อันหนึ่ง อันหนึ่งหนึ่งสองสาม โอเคอันหนึ่งเอาอีกอีกอันหนึ่งสองสาม
ไม่หนีสักที เอารองเท้าหนูขึ้นไปข้างบน ไม่ต้องใส่แล้วถือเอา วางด้วย นะไหนโทรศัพท์หนู แป้ง เอาไง ตรงนี้เหรอ หรือว่าจะเดินนู้น อะไรนะ
กี่โมงแล้วเนี่ย มาเดินทะเลตอนห้าโมงเย็น
เอาเอาแขนมาหน่อยดิ ไม่ได้อะ
ซื้อจนได้เหรอ
โอ๊ยทำไมแขนใหญ่อย่างนี้
ก็มันเป็นมันโดนอันนี้พอดีอ่ะเอาหลบมาดิ
ได้ปีนแล้ว
มันโดนตรงข้อมันก็ใหญ่ดิ
แล้วมันจะหลุดไหมเนี่ย
ไม่หลุดหรอก
โอ้โห นาฬิกาแม่แม่นาฬิกา เดี๋ยวเอาตังค์ให้พ่อก่อน พ่อ ฟัง แม่ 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 เอา เดินมาถูกไปแล้ว น้ำไม่ต้องขาดไม่อยากออก
จะถ่ายส่ง